สงสารเบส ให้แฟนนิกกี้ ไม่ต้องสงสารน้องเบสครับ น้องเบสสวยๆครับ เราต้องสวยๆเนาะ พี่ก็บอกเบสว่าเบสไปสวยๆลูก นี่พี่เบียร์ไม่ต้องหาให้เบส รออายุ 30 ตามนั้น แล้วเดี๋ยวให้มันกลับไปคุยกับซิมแล้วกัน นี่ดีไหม
พอสื่อมาเองบอกให้เบสรออายุ 30 สวยๆไปก่อนรอซิม ล่าสุดคุณเบียร์ใบหยก ซึ่งเป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมตึกใบหยก งานนี้ได้พูดถึงสาวเบส โดยมีแฟนคลับรายหนึ่งได้ไปพิมพ์ในไลฟ์ของคุณเบียร์ใบหยกว่าสงสารเบส งานนี้ คุณเบียร์ถึงกับบอกว่าไม่ต้องสงสารเบสครับ น้องเบสเขาสวย คนสวยๆเนอะ บอกแล้วสวยต่อไปลูก พร้อมกันนี้ยังได้พูดถึงหนุ่มซิมกับสาวเบสด้วยว่า รอให้สาวเบสอายุ 30 ตามนั้นเดี๋ยวให้มันกลับไปคุยกันกับซิมแล้วกันเนี่ย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนนี้หัวเรือใหญ่ของเราก็อยากให้สาวเบสโสดจนไปถึง 30 แบบแฟนคลับเลยทีเดียวค่ะ เพราะความเคมีและความเข้าใจกันของสาวเบสและหนุ่มซิมมันช่างออกมาทางหน้าตาและกิริยามากเลยทีเดียวค่ะ หนุ่มซิมมักจะอยู่เคียงข้างสาวเบสทุกครั้งที่มีปัญหา อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันแล้ว ซึ่งมั่นใจว่าถ้าอายุ 30 สาวเบสยังไม่มีใคร หนุ่มซิมเองก็พร้อม standby รอสาวเบสอยู่แล้ว เพราะคู่นี้เหมาะสมกันมากๆ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนซี้กันไปก่อน รออีกสักนิดนะคะ มั่นใจค่ะว่าคู่นี้จะต้องเป็นคู่จริงกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะถ้าคุณเบียร์มาบอกเองขนาดนี้ ทุกคนเตรียมลุยต่อได้เลยค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ก็ให้หนุ่มซิมทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนสาวเบสเองก็ทำหน้าที่ make money รัวๆไปก่อน สวยๆ แซ่บๆ อย่างที่คุณเบียร์บอกไว้ แล้วรอเวลาที่เหมาะสมให้ทั้งคู่กลับมาคบหาดูใจกันจะต้องเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆ รอเป็นกำลังใจให้คู่นี้เลยค่ะ ขอให้คุณเบียร์ใบหยกอยู่เป็นหัวเรือใหญ่ของเราแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ซิมคิวเทโอปป้า และเบียร์ใบหยก ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ